สวัสดีค่ะชนีวีลแชร์อยากกินอยากเที่ยวเมื่อวานก็รู้อยู่ฝนตกหนักมากแต่ก็ยังอยากออกไปแต่งตัวยังสวยเลยจะไปเที่ยวบางแสนถ่ายรูปหลายๆที่แต่ฝนมันไม่หยุดตกก็เลยต้องได้ย้อนรถกลับมา
หิวมากก็เลยแวะซื้อเบอร์เกอร์กินแล้วก็ search หาร้านคาเฟ่ใน Google ก็เลยได้มาเจอร้านแคตตัสมอร์นิ่งอยู่ในหมู่บ้านวลาแลนด์ที่แปดริ้วค่ะ
ร้านจะหายากนิดนึงนะคะทุกคนจะเรียกว่าร้านลับก็ว่าได้ค่ะพอเข้าไปปุ๊บบรรยากาศดีมากๆธรรมชาติสุดๆร้านเต็มไปด้วยต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่พอไปถึงฝนก็หยุดตกเลยใครที่เป็นสายคอนเทนต์ไม่ควรพลาดหนึ่งในนั้นก็อ้อมเองค่ะมีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะทางร้านก็มีแคคตัสเอาไว้ขายด้วยค่ะอาหารที่เราสั่งไว้ก็มาแล้วค่ะที่เราสั่งก็มีข้าวซอยไข่ต้มขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็ยำรวมทะเลค่ะของอ้อมก็สองจานจุกๆไปเลยนะคะเพราะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะกินเบอร์เกอร์ไปอย่างเดียวค่ะรสชาติถือว่าใช้ได้ค่ะสิบเต็มสิบไม่หักเลยค่ะไม่ได้มา
เลยค่ะ ค่ะ อาหารค่ะ
spoil นะคะแล้วก็ไม่ได้มารีวิวให้ทางร้านด้วยค่ะกินเองรีวิวเองค่ะขนมจีนและยำรสชาติรสสุดๆเลยค่ะแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานขนมเค้กบลูเบอร์รี่คืออร่อยมากๆเลยตามด้วยมัทฉะชาเขียวน่าจะสั่งเป็นนมเย็นจะได้เข้ากับชุดทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะค่าเสียหายก็ประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ กินเสร็จแล้วก็มาออกกำลังกายนิดนึงเออตีเข้าลุมด้วยนะจ๊ะ
คลิปหนึ่งวันในวันที่ฝนตกไม่มีอะไรมากกินแล้วก็เที่ยวได้ที่เดียวก็จบแล้วค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย